มาคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้อย่างที่สงสัยกัน
ครับ
เมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันไป
ครับ
ก็คือว่าไอชุดเนี้ยคือชุดเดียวกัน สองจุดหนึ่งเวอร์ชั่นสอง
อืม ไม่รู้ว่าเจ๊กรุงพูดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วเออช่างเขาเถอะเออช่างเขาเถอะ
นะ ผมจำได้ อันนี้คือเป็นลำโพงมินิคือ สองจุดหนึ่ง เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูไกลๆว่ามินิแค่ไหนเนี่ยตัวคุณอยู่ขนาดนี้นะ
อืม
ก็แค่นี้เอง
ครับ
แล้วก็ไหนคนลองยกตัวนี้สินิ้วเดียวยกได้เลยนะเนี่ย เห็นไหมฮะสองนิ้ว <laughs> ขอสองนิ้วนะ
ขอสองนิ้วแล้วกัน
ก็คือเบาสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกพกพา
ครับ ครับ
ตั้งไว้ที่บ้านไม่เปลืองเนื้อที่
ครับ
นะ แล้วก็เอาเอาแก้วน้ำเอาอะไรมาวางข้างบนก็ได้ เพราะเป็นไม้อัด
ได้ได้ได้ ได้ได้
นะไม่ต้องกลัว
มันก็อเนกประสงค์
นะ ถ้าน้ำหกก็เช็ดเอา
ครับ
นะฮะ น้ำหกมันก็จะไหลลง มันจะไม่ซึม
ครับ ครับ
เนาะ แล้วพ่นสีกันน้ำด้วย
ได้ ครับ
สามารถเป็น home theater ได้ ฟังเพลงได้
ได้ครับได้ครับ
เนาะ เอาไว้ในห้องนอนอะไรไม่เกะกะเลย
คือจริงๆแล้วอันเนี้ยถ้าเกิดใครอยากเอามาร้องเพลงเนี่ยก็เอา mix ตัวเนี้ย
อ่า
เอา mix ตัวเนี้ย มาประกบอย่างนี้ก็ได้ ก็
อ่า นี่นะฮะ
ก็ร้องเพลงได้ละ
อ่าฮะ
นะฮะ แต่อันนี้เราจะไม่พูดถึงเราก็จะใส่
อันนี้ก็คือมีที่ใส่ mix เลยไอ้ตรงนี้นะฮะ
ใช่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 อันเนี้ยมันจะเห็นความแตกต่างกันอยู่นะฮะ
มือไม้สั่นนะฮะ มือไม้สั่น
นะฮะมันจะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองฟังดูว่า
เออ
อ่า อันนี้ อันนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่มี mix นะ อันนี้ อันนี้
ไม่มีครับ
ไม่ คือมันอยู่ชุดนู้น
อืม
ก็คือใส่ mix ไว้ก็คือเราจะตัดตรงนี้เจาะลงไป
ใช่
เนาะ
คือชุดนี้มันจะแตกต่างกันเรื่องลำโพงข้างหน้าเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ย
อ่าฮะ
นะฮะ แล้วก็เป็น power ตัวเดียวกัน สเปคเดียวกัน แล้วก็ใช้ใช้ข้างแหลมตัวเดียวกันด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะลองเสียงดูว่าไอ้ไอ้ลำโพงหน้าอย่างเงี้ย
อ่า
กับหน้าอย่างเงี้ย มันจะเสียงมันจะแตกต่างยังไงกันเนาะ
อ่า ลองดูนะ ลองเอาหน้าดำก่อน
อ่า
นะ ขวานฟ้าหน้าดำ
เอาเอาเอางี้กันนิดนึงก็คือราคาเท่ากันนะ
อ่ะ ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน แล้วแต่คนชอบ
คือเปลี่ยนซับ ก็คือชุดเนี้ย
เออ
ก็คือมี มีซ้ายขวา
ใช่ เหมือนกันหมดเลย
แล้วก็ตรงนี้
แต่แค่เปลี่ยนดอก
เปลี่ยนดอก
เออใช่
ราคาเท่ากัน
ใช่ใช่
อ่า เดี๋ยวเราเอางี้ก่อนนะ เรา เราตั้ง
เราลองตัวนี้
เราตั้งนี้ก่อนเลย ตั้งให้แฟดหมด อ่ะ คุณต้องตั้งให้แฟดหมด
อ๋อ
ตั้งเครื่องเสียง ตั้ง เนี่ย อ่ะ คุณตั้งก่อน ตั้ง volume อะไรให้แฟดหมดเลย ทั้งเสียงทุ้มเสียงแหลมเนี่ย อ่า แฟดนะ ตรงกลาง
อืม
ทางนู้นก็ต้องแฟดด้วยอ่าจะได้ไม่เห็นความแตกต่างนะฮะ
เออ เออโอเคโอเคแขวนแล้ว
แฟดนะ แฟดยัง ต้องกลางจริงๆนะ นี่นะฮะ
<laughs> มีโกงนะ
แล้วก็เดี๋ยว volume แล้วก็กลางนะ
อ่า
เราจะตัวไหนดี ตัวดำก่อน
อ่า ใช่เพราะเราเสียบสายไว้แล้ว
อ่า ตัวดำเสียบ
ก็
อัน อันนี้คือมี เขาเรียกว่ามีแบตเตอรี่ทุกตัว
มีทุกตัว
มีแบตเตอรี่นะ แล้วก็ต่อนี้เดี๋ยวเราจะแค่ย้าย
ใช่ใช่
ย้ายนี้มาใส่
ใช่
นะ แล้วก็ใช้เพลงเดียวกัน
ใช่ ได้ครับ
อ่า เดี๋ยวฟังลองดูนะฮะ อันนี้เราเสียบใช้แฟลชไดรฟ์นะ
อืม
รุ่นเวอร์ชันสองนี่จะมีแฟลชไดรฟ์แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
เวอร์ชันแรกที่ผมที่เคยมาถ่ายตั้งนานเนี่ย ขายดีๆเนี่ย ยังไม่มีแฟลชไดรฟ์
ใช่ครับ
นะ โอเค
อืม
อ่า อ่า เพลงนี้เลยนะ เดี๋ยวนะ volume ก็ตรงกลางนะ
อืม
นี่นะฮะ
เลขห้าเนาะ
ตรงกลางหมดเลยนะ
อ่าฮะ
ก็คือแฟลชหมดเลย อ่า โอเค อันนี้คือชุดนี้นะฮะชุดนี้
ใช่ใช่ใช่
เห็นนะหันลำโพงมานิดนึง อ่าอันนี้ตั้ง อ่าระยะเท่ากันนะระยะเท่ากันนะ โอ้โหแยกซ้ายขวานะเมื่อกี้รัวกองนะวิ่งไปทางโน้น
อ๋อ
อ่า โหนี่ถ้าดูหนังนี้สนุกเลยนะตอนยิงตัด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 นะ โอ้โหเป็น surround มากเลยนะฮะ นะมาลองสลับดู
ได้ครับ
นะเอานะ อันนี้ สลับก็คือปิดเสียงนะ
ครับปิดไปเลยก็ได้ครับ
อ่าปิดก่อนอ่าคราวนี้สลับอ่าคุณสลับสายมาผมเสียบไว้เลยเอาเพลงแรกเหมือนกันนะฮะ
อ่า ครับผม อ่า ได้ครับ
อันนี้ปิดก่อนนะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวคุณสลับสายมานะฮะ
อ่าก็วิธีก็
เครื่องเสียงเราตั้งไว้หมดแล้วนะฮะก็คือเป็นเป็นเสียงกลาง
ถอดออก
เออไม่ใช่เสียงกลางก็คือว่าเป็นแฟลตหมดเลยทุกสวิตช์
ใส่ตามปกติ ใช่ครับ อ่ะโอเคครับผม
นะเปิดนะ นี่
อืม
ปุ่มสวยนะ
อ่าโอเค
อ่า ไม่ได้แตกต่างเนาะ ใกล้เคียงเนาะ
แต่ครับต้องไปฟังดูจะรู้เลยจะเห็น
เออ อ่ะเดี๋ยวเราฟังตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสลับ นะสลับกับ อ่าฟังตรงนี้เลยแล้วกันนะฟังชัดๆ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ตัวเหลืองนะฮะตัวเหลืองตัวนี้ อันนี้เราตั้งแฟลชนะฮะแฟลชไว้เหมือนกัน อ่ะลองสลับกลับนะนะ สลับกลับนะฮะ
อืม
สลับด้วยความรวดเร็วนะฮะจะได้ไม่ขาดช่วง
<chuckles> ไม่ขาดช่วง
เอานะ
อ่า อ่ะมา อ่า อ่า โอเค
เสียงกลางเหมือนเดิม
ครับผม
อ่าเริ่มเห็นความแตกต่างนะ
เออผมบอกแล้วมันจะแตกต่างกัน
นะ อ่าแตกต่างนะ เมื่อกี้ฟังแล้วตอนสลับมาเหมือนจะไม่แตกต่างเหรอแต่ตอนกลับมาตัวเดิมรู้เลย
ใช่
นะใช่เลย นะฮะแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ
นะ อ่าผมฟังออกแล้วว่าเป็นไง
ใช่ไหม
นะ อ่า
เอางี้
เพื่อนๆสมาชิกอ่ะเม้นมาได้เลยใครที่ดูมาเม้นมาได้เลยว่าชอบแบบไหน
อย่าง อ่าฮะ
หรือคุณฟังแล้วอันไหนมันแตกต่าง
เออเล่นเกมดีกว่าอ่ะดูดิว่าจะคิดเหมือนเราปะ
อ่า ใช่ไหม อ่าดูซิว่าจะคิดเหมือนผมไหมนะ
แล้วเอางี้ดีกว่า
ผมรู้แล้ว
เอางี้ดีกว่าพี่หนง ช่วยบีบเม้มมาหน่อยว่ามันแตกต่างยังไงกัน
อ่า มันแตกต่างกันตรงไหนที่เมื่อกี้ผมผมนี้ให้
อันเนี้ยกับตัวเนี้ย อ่า
นะ
เออนะ
กลับลองกลับไปย้อนฟังดู
ได้
นะเมื่อกี้ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่ากลับไปย้อนฟังที่ต้นคลิป
อ๋ออ๋อได้ได้
ตอนแรกผมเปิดกับตัวนี้
ครับ
แล้วก็ย้ายมาตัวนี้
ใช่
ตอนย้ายมาตัวนี้ตอนแรกฟังเราฟังไม่ค่อยออกแต่ตอนตอนย้ายกลับมาปุ๊บมันฟังออกเลย
ใช่แล้ว ครับ ใช่
นะ
ผมถึงบอกว่ามันจะแตกต่างกัน
นะลองดูว่าจะเหมือนเราไหม คุณคิดว่ามันแตกต่างกันตรงไหน
แต่ราคาเท่าเดิม
ราคาเท่ากัน
แล้วแต่คนชอบ
นะแล้วแต่คนชอบ อันนี้คือเราตั้งแฟลตนะแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วสมมุติว่า
ครับ
สมมุติว่าคุณซื้อไปเนี่ย คุณซื้อไปเนี่ยสมมุติว่าคุณคิดว่าตัวเนี้ยมันแข็งหรือตัวนี้มันนุ่ม
อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับ
คุณก็สามารถเพิ่มได้เพราะตรงนี้เราตั้งไว้แค่แฟลตตรงกลาง
ครับ ใช่ อืม
เราสามารถเพิ่มแหลมได้อีก เห็นไหมฮะเนี่ย เนาะ
อ่า
เราสามารถเพิ่มทุ้มได้อีก นะให้แน่นแน่นขึ้น
อือฮึ
นะเห็นไหม เราสามารถเพิ่มกลางได้อีก อ่านะ เพราะฉะนั้นตรงตรงเนี้ยคุณสามารถเพิ่มได้นะฮะ
ใช่ใช่
แต่ที่เราเปรียบเทียบคือเราตั้งเป็นเป็นแฟลตทั้งคู่
ใช่
เราจะได้เปรียบเทียบกันได้นะว่า มันเป็นยังไง นะฮะเสียงก็เท่ากันเนาะ
ครับผม
ขอนี่อีกทีโอ้โห
เอางี้ไหม
ฮะ
เอาข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ของข้างนี้ข้างนี้ของข้างนี้ไหม
อ่าลองดู
เอาไหม
อ่าเอาข้างข้างนี้มาใส่ตัวนี้
อ่าอ่านี่อ่ะ
นะ
อ่าแล้วเปิดไว้เลยอ่ะ
เปิดแล้วเปิดไปเลยนะ
แล้วพี่ก็เสียบไปเลย เออเออ
ดึงออกนะ เออ อ่านะ เห็นไหมฮะ ฟังออกไหมนะนะ ถ้าเกิดใครฟังออกเม้นมาคุยกับพวกเราได้นะ
ใช่
ว่า
อา
ชอบแบบไหนชอบตัวไหนนะ
เพราะจริง ๆ แล้วผมก็อยากให้ด้วย อยากให้แบบ ไม่ได้คิดไปเองอะว่ามันมันแตกต่างอะเออผมก็อยากรับฟังความคิดของคนอื่นว่า
ใช่ มันแตกต่าง
เฮ้ย มันแตกต่างยังไงกันด้วย
เนาะ
ใช่
นะฮะ แต่ที่แน่ๆคือสีสีต่างแล้ว
สีแตกต่างแล้ว
เนาะแล้วแต่คนชอบนะว่าอันนี้มันมีขอบเหลือง อันนี้จะเป็นขอบดำ
ครับ
อันนี้ก็ปรับได้นะฮะ สามารถเพิ่มแหลมเพิ่มอะไรได้ เนี่ย เห็นไหมฮะ นะลดกลางได้หมดนะเพิ่มเบสนี่ฮะโอ้โหดอกกระเพื่อมโอ้โหกระเพื่อมไหมยอดกระเพื่อมผุบๆๆเลยนะฮะดอก
อือฮึ
คือได้เต็มที่เลยนะ
ครับ
โหคุ้มมากเลยนะ
อา ๆ มาฝั่งนี้หน่อยดีกว่าพี่โหน่ง ผมเองผมก็อยาก อยากแบบ เก็บรายละเอียดนิดหนึ่ง
เอานะ
อา ๆ อา โอเค อา
นี่นะเสียงอ่า
อา ผมว่าตอนเนี้ย
อ่าเมื่อกี้เสียงเบาไปหน่อยอ่า
ตอน อา ตอนเนี้ยคนเริ่ม คนเริ่ม คนเริ่มเข้าใจแล้วคนเริ่ม
เข้าใจแล้ว
คนเริ่มไอ้นี่แล้วว่า
ใช่ไหม
ว่ามันเริ่มแตกต่างยังไงกัน
เปลี่ยนปุ๊บรู้เลยเข้าใจเลยนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนชอบเนาะเพราะว่าราคามันเท่ากัน
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ถ้าราคาเท่ากันเนี่ยเอาที่ชอบ
เอาที่ชอบ
ที่ชอบเลย
อ๋อ ภาษาชาวบ้านก็ไปที่ชอบ
นะ
ที่ชอบใช่ไหม <chuckles>
อ่านะ <laughs> ไปที่ชอบที่ชอบนะฮะตรงไหนไม่ชอบอย่าไป
ไปที่ชอบ อาอย่าไปเออ
เหมือนพวกเรา
อา
พวกเราจะชอบไปที่ชอบ
ที่ชอบ
นะไปที่ชอบที่ชอบ
ที่ชอบ ที่ชอบ
ที่ไม่ชอบเราจะไม่ไปอย่างเช่นตรงไหนที่มันแดดจ้าร้อนๆเราจะชอบไปตรงที่มันอากาศดีๆ
เราจะไม่ไป ครับ
อยู่ใต้ต้นไม้ผูกเปนอน
อืม
มีสายเป็นน้ำตก
ครับ
เปิดฟังเพลงเพราะๆอ่าอันนั้นคือที่ชอบของเรา
ครับ
นะ <laughs> ที่ไม่ชอบไม่ต้องไป
ที่ไม่ชอบไม่ต้องไป
นะฮะ เครื่องเสียงก็เหมือนกันนะชอบที่ไหนไปเอาที่นั่น
เออ ครับ
นะ
คือผมก็ไม่ได้บอกว่าที่ร้านดีที่สุด อาจจะมีร้านอื่นที่ดีกว่าร้านนี้ก็ได้นะแต่ว่าบางทีแล้วเนี่ย
อ่า ใช่
ผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราพรีเซนต์ไปเนี่ย มันเกิดจากการที่เราอะขายและดูแลลูกค้าจริง
อ่า
ๆ แล้วเราพัฒนางานมาอย่างเรื่อย ๆ อย่างผมเองอะ อย่างก่อนนั้นผมก็มาอยู่เนี่ย ผมก็เลยรู้ว่า เออ จริง ๆ แล้วตอนแรกอะผมก็มองว่า เฮ้ย ราคาไม่เห็นเหมือนที่อื่นเลย
อือหือ
แต่จริง ๆ แล้วไอ้คำว่า ไอ้สิ่งที่มันแทรกอยู่ในเรื่องราคาเนี่ย มันคือบริการหลังการขายมากกว่า
อ่า
นะครับ
แล้วก็การดีไซน์การออกแบบที่ไม่เหมือนใคร
เนาะ ใช่ ใช่
ชุดเนี้ยบอกได้เลยว่าชุดเนี้ยอเนกประสงค์มาก
ครับ
หิ้วไปได้ใส่รถไปได้
ใช่
เนาะใส่รถไปได้สามารถแยกชิ้นฟังได้
ครับ
มันจะต่างกับบลูทูธนิดนึงตรงที่ว่าบลูทูธมันแยกชิ้นไม่ได้อันนี้สามารถแยกซ้ายขวา
ใช่ ครับ ใช่
ถ้าเรามีสายยาวๆเราสามารถแยกไป
อืม
อยู่หัวรถท้ายรถ
ครับ
ได้
ได้
มีแบตเหมือนกัน
ได้
แล้วก็ใส่ท้ายรถไปได้เลยง่าย
อ๋อ พูดถึงเรื่องบลูทูธ
ๆอ่า
เราก็มีบลูทูธใหม่ที่แยกออกมาจากตู้วินเทจก็คือวินเทจหัวขนมปัง
อ่า
เดี๋ยวค่อยตามมาดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวตามมาดูคลิปหน้า
อ่า อ่า เดี๋ยวตามไปดู อะไรอีกแล้วบลูทูธขนมปัง
หัวขนมปัง
อ่า
มันจะเป็นเหมือนแบบตุยๆหัวขนมปังอ่ะผมว่าตั้งชื่อไว้ใช่ใช่
อ่ะจริง จริงดิ โอ้ แล้วผมจะได้ลองไหมวันนี้
ได้ลองได้ลอง
อ่าสมาชิกได้ชูได้ได้ชมแน่นอน
ครับผมโอเคครับได้
นะ มาเลยขนมปัง